สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะมาพบกับรายการ Close-Up Thailand นะคะมองเมืองไทยอย่างใกล้ชิดค่ะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะคะไปดูในเรื่องของก๊าซธรรมชาติกันบ้าง ทราบหรือไม่คะว่าก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยค่ะกำลังจะหมดไป เพราะว่าสิ่งที่เราใช้กันมายาวนานอย่างต่อเนื่องหลายสิบปีนะคะ แต่ในเรื่องนี้นั้นเราจะทำอย่างไร ใครที่จะเป็นผู้รับผิดชอบหน่วยงานรัฐอย่างในเรื่องของกรมเชื้อเพลิงธรรมชาตินะคะ จะมีคำตอบให้ท่านผู้ชมได้อย่างไร วันนี้เราจะไปติดตามกันค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมีคำตอบเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานที่จะหมดจากอ่าวนะคะขออนุญาตเรียนถามนะคะว่าจริงแค่ไหนคะที่มีข่าวว่าตอนนี้เนี่ยอ่าวไทยเราก๊าซกำลังจะหมดแล้วก็ถ้าหมดจริงๆเนี่ย
ค่ะ
จะต้องทำยังไง
ตอนนี้นะคะจากข้อมูลของที่กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติมีอยู่เนี่ยนะคะปริมาณสำรองของก๊าซธรรมชาติที่มีอยู่ในอ่าวเนี่ย เราจะใช้ได้ทั้งปริมาณที่เราเรียกอยู่เนี่ยคือปริมาณที่พิสูจน์แล้วกับที่คาดว่าจะพบนะคะที่เราเรียกกันว่า 2P เนี่ยก็จะใช้ได้อีกสักประมาณ 20 ปีนะคะนี่พอหลังจาก 20 ปีแล้วเนี่ยจะทำอย่างไรนะคะก๊าซเนี่ยเราก็เชื่อว่ามันยังพอมีอยู่นะคะสิ่งที่กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติทำเนี่ยก็คือเรามีนโยบายที่จะเปิดให้ยื่นขอสัมปทานปิโตรเลียมนะคะเพื่อที่ว่า จะมีโอกาสที่จะพบปิโตรเลียมเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
แล้วเราจะได้เอามาใช้ในประเทศเราเพราะตอนนี้ก๊าซในบ้านเราเนี่ยมันกำลังจะผลิตถึงเกณฑ์สูงสุดเนี่ยนะคะในปีหน้าปี 56 57 58 59 อีกประมาณเนี่ยเป็นจุดพีคสูงสุดแล้วค่ะเราก็จะเริ่มลดต่ำลงนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เชื่อว่ายังใช้ได้อีกประมาณ 20 ปีแล้วเราก็จะหาเพิ่มปริมาณที่มีอยู่เนี่ยใช้ได้อีก 20 ปี แล้วเราก็จะหาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยวิธีการที่จะเปิดสัมปทานปิโตรเลียมใหม่ หรือว่าเราก็พยายามที่จะหาประสานงานกับกระทรวงการต่างประเทศเพื่อที่จะมีโอกาสทำความตกลงกับทางกัมพูชาที่จะมีโอกาสพัฒนาในพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชาซึ่งเชื่อว่าจะมีก๊าซในบริเวณนั้นนะคะก็อาจจะนำมาใช้ประโยชน์ได้อีก
เราต้องยอมรับอันหนึ่งว่าเราพึ่งพาแก๊สธรรมชาตินะครับในการผลิตไฟฟ้าเนี่ย ถึงประมาณเกือบ 65-70% นะครับขณะที่ทั่วโลกเนี่ยใช้กันเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ที่ระดับประมาณ 30% ประเด็นก็คือว่า ถ้าเราใช้มากๆเนี่ยแล้วเรามีแก๊ส ของเรามากจริงหรือไม่นะครับจากสำรองต่างๆที่เรามีอยู่ในขณะนี้จริงๆแล้วเราสามารถจะใช้ไปได้อีกประมาณ 20 ปีซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นภาระอันหนึ่งนะครับที่ในอนาคตทางกระทรวงเองก็มีนโยบายในการกระจายแหล่งเชื้อเพลิงโดยหันไปใช้ ทางด้าน พลังงานทดแทนอื่นๆนะครับลมแสงอาทิตย์ต่างๆแล้วก็ในส่วนของการประหยัดพลังงานแต่เนื่องจากตัวพลังงาน ทดแทนอื่นๆเนี่ยนะครับแล้วก็การประหยัดพลังงานเนี่ยมีข้อจำกัดในการที่จะผลิตให้เพียงพอเพราะฉะนั้นถ้าสามารถไปใช้ตัวถ่านหินซึ่งขณะนี้ก็มีตัวเทคโนโลยีนะครับที่เราเรียกว่าเทคโนโลยีถ่านหินสะอาดนะครับ แล้วก็ขณะนี้ก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆซึ่งสามารถที่จะปรับตัวแล้วก็สามารถที่จะใช้พลังงานถ่านหินเป็นพลังงานทางเลือกได้ครับ
ค่ะต้องบอกว่าในเรื่องของถ่านหินนะคะก็นับว่าเป็นเรื่องของพลังงานทดแทนที่จะนำเข้ามาจริงๆแล้วเรื่องของถ่านหินเราก็ได้ใช้กันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันกันแล้วนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่ค่อยได้แพร่หลายไปในวงกว้างมากนักอาจจะพบเห็นในเรื่องของโรงงานอุตสาหกรรมนะคะต่างๆนานาในวันนี้เราจะนำเรื่องของพลังงานถ่านหินกลับเข้ามาใช้นั่นก็ถือว่าเป็นสิ่งดีเพราะว่าจะได้ทดแทนในเรื่องของก๊าซธรรมชาติกันต่อไปอีกคราวหน้าค่ะเรายังมีเรื่องราวพลังงานที่น่าติดตามให้ท่านผู้ชมได้ตามต่อกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ Close-Up Thailand ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
พลังงานเหลือนิดเดียวเราต้องทำยังไงครับ ก็อย่าซิ่งมากสิคะ มันเป็นน้ำมัน ปลูกต้นไม้เยอะๆ ทำให้ไม่ร้อน ขึ้นลงชั้นเดียวเราก็ใช้บันไดแทนลิฟต์ครับ คัดแยกขยะก็ช่วยได้นะคะ รีไซเคิลครับ ใช้แก๊สโซฮอล์ค่ะ อะไรได้อีกเหรอ
มีสารพัดวิธีที่จะช่วยประหยัดพลังงานให้ลูกหลาน เลือกสักวิธีที่คุณทำได้แล้วเริ่มทำไปด้วยกัน
ขอบคุณค่ะ